ครับสวัสดีครับผมประเสริฐวงศรีนายกเทศมนตรี ตำบลทับมาครับ ก็โดยเฉพาะ ในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ ประจำปี 2567 หรือต้อนรับปี 2568 นี้เนี่ยนะครับ งานป้องกันนะครับ เทศบาลตำบลทับมา ก็ได้ทำโครงการ ต่อเนื่องนะ ยั่งยืนมาหลายปีแล้วนะครับที่เป็นจุดบริการพี่น้องประชาชน ในช่วงเทศกาลปีใหม่นะ ก็เรียนว่า จุดบริการประชาชน ในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เข้าไปตั้งในเส้น ทับมาเขาโบสถ์นะครับ แต่ปีนี้เนี่ย เราคิดว่า ถ้าตั้งจุดที่หน้าสำนักงานเทศบาลตำบลทับมาเนี่ยนะครับ ที่ทำการเนี่ย ก็จะได้ อำนวยความสะดวก นะแล้วก็ได้บริการ พี่น้องที่สัญจรไปมาเนี่ยนะในระหว่าง จังหวัดหรือภาคตะวันออกก็ตามนะครับก็จะได้มีประสิทธิภาพและมากยิ่งขึ้นเพราะที่นี่สะดวกนะครับสะดวกครับก็ โดยเราตั้งจุดบริการนะเพื่อดูแลพี่น้องประชาชน นะครับให้เกิดความปลอดภัย ลดอุบัติเหตุ นะครับ ก็เพื่อจะลด ภัยหรือว่าทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนที่เกิดความเสียหายจากมีอุบัติเหตุขึ้นนะครับ ดังนั้นเราตั้งจุดที่นี่แต่เราก็ใช้ หลักเกณฑ์ของตามนโยบายเนาะ ของรัฐบาลที่กำหนดนะนโยบาย ให้กับ กระทรวงมหาดไทยและท้องถิ่นเนี่ยนะดำเนินการมาต่อเนื่องมาโดยตลอดนะครับก็โดยบูรณาการนะ ร่วมกับ อำเภอเมืองระยองนะครับสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองระยอง นะเมือง ตำรวจภูธรเมืองระยองครับสาธารณสุขอำเภอ นะครับ ก็ กำนันผู้ใหญ่บ้าน นะแล้วก็องค์กรของท้องถิ่นนะสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นตรงนี้พนักงาน หลักก็คือพนักงานงานป้องกันนะสำนักปลัด นะ เป็นผู้จัดทำโครงการแล้วก็ เตรียมความพร้อมสแตนบายให้ ภาครัฐและภาคเอกชนนะครับที่มา ใช้บริการนะครับใช้บริการที่นี่นะครับก็มีเครือข่ายนะครับการมีส่วนร่วมหลายๆองค์กรทั้งภาครัฐและภาคเอกชนภาคประชาสังคมนะครับที่ขึ้นมาทุกปี ดังนั้นปีนี้เนี่ยนะครับนายกเองก็ต้องขอความร่วมมือนะครับเช่นเคยเช่นเดียวกันนะครับ ของอำเภอเมืองสาธารณสุขอำเภอนะครับ มาช่วยกันนะดูแลตั้งแต่วันที่ 27 ถึง 2 มกราคม 2568 นะที่หน้าสำนักงานเทศบาลตำบลทับมา ฉะนั้นถามว่า จุดบริการพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ยเราบริการอะไรบ้าง นะครับ ก็คือบริการ ให้ท่านนั้นถามเส้นทางนะการท่องเที่ยว นะจอดพักรถ แวะ เข้าห้องน้ำ นะครับ แวะดื่มน้ำ หรือง่วง ล้าก็พักผ่อน นะครับได้นะที่นี่นะครับ จุดที่นั่นเราก็มีพวกอสม.นะถ้าง่วงนอนหรือมีการเมื่อยอะไรนะครับ เราก็มีอสม.มาสแตนบายดูแลท่านทุกวันนะครับทุกวันนะครับ เช่น ปรึกษาในเรื่องของปฐมภูมินะ ปวดหัวตัวร้อนอย่างเงี้ยนะ <laughs> มียาให้ท่านนะติดตัวสามารถ รับยาจาก หน่วยงานสาธารณสุข ของเราไปทานได้นะครับอันนี้ก็คือบริการน้ำก็มีท่านดูแลอยู่นะครับ ครับก็ และโดยเฉพาะ เราก็เสริมให้เรื่องของการที่ท่านที่จะเดินทางไปต่างจังหวัด ในช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ยนะครับ บางท่านก็กังวล นะครับเคยนำรถ มอเตอร์ไซค์มาฝาก ที่ด่านเรานี่แหละจุดบริการนี่แหละนะครับ เยอะเลยนะครับแต่ปีนี้ก็จะบอกซะว่า สามารถฝากได้เยอะกว่าปีก่อนๆเพราะเรามีสถานที่ที่หน้าเทศบาลเยอะเลยกว้างขวาง ทำเลดีมากเลยตรงนี้นะครับทำเลดีมากสะดวกนะครับสะดวก นะครับก็อยากจะเชิญชวนพวกเรานะครับ ออกมาใช้บริการกันนะครับแต่ที่ความกังวลอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ยนะครับ ความปลอดภัย ชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนเนี่ย นะครับโดยเน้นหลักก็คือหนึ่งการขับขี่การขับ ไม่ดื่ม นะครับเมาไม่ขับ อย่างเงี้ยและขับรถนะครับให้ถูกกฎ นะครับให้ถูกกฎ นะครับแล้วจะลดอุบัติเหตุ แน่นอนชัดเจนนะครับ แล้วก็นั่นแหละครับก็อันนี้คือฝากไว้นะครับ ดื่มไม่ขับนะครับหลับก็พักผ่อน หลับพักผ่อนนะครับ ครับก็จริงๆก็ยังมีความกังวลห่วงพี่น้องประชาชนอยู่เนาะ เพราะเทศกาลบางทีบางครั้งบางคนก็คาดไม่ถึงนะ ยังคิดไม่ได้เนี่ยนะครับ ในช่วงที่เรา จะเดินทางไปต่างจังหวัดเนี่ย นะถ้าเราใช้ ยานพาหนะเช่นรถ นะครับรถยนต์เนี่ยรถส่วนตัวเนี่ยนะครับก็ช่วยกันดูแล เรื่องความปลอดภัยนะดูยางดูเบรก เช็ครถให้เรียบร้อยนะครับค่อยเดินทางออกจากบ้าน แต่ที่สำคัญกว่านั้นนะครับที่สำคัญกว่านั้นนะครับก็คือ ในเคหสถานนะครับบ้านช่องของเรานี่แหละนะครับ บางทีบางครั้งบางปีนะมีเหตุเกิด นะมีเหตุเกิด ฉะนั้นเรื่องของไฟ ไหม้เรื่องของการที่เรา ประมาท นะ ก่อนที่จะออกเดินทางนะครับช่วยดูเรื่องคัทเอาท์เรื่องไฟฟ้านะครับเรื่องของ เชื้อเพลิงในพื้นที่ในตำบลนั่นแหละนะในหมู่บ้านของเราในบ้านเราเนี่ยแหละครับไฟฟ้าประปาใช่ไหม หรือหม้อหุงข้าวทั้งหลายแหล่แก๊สเกิดอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันจะเกิดให้เพลิงได้เนี่ยท่านก็พยายามนะพยายามดูซะนะ แต่ถ้าไม่อยู่บ้านเลยผม ว่า ควรจะสับคัทเอาท์ลงเลยยิ่งดีนะครับยิ่งดียักไว้ในรั้วพอ เพราะเดี๋ยวนี้ไฟมันมีเขวตเยอะแยะไป บ้านหลังหนึ่งมีไฟตั้งหลายส่วนนะครับไอ้ส่วนที่ใช้ประจำจะต้องใช้มันทั้งวันทั้งคืน ก็อยากไว้แต่ไอ้ส่วนที่มันจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการ เรา ไม่ได้ดึงปลั๊กออกมาอะไรบ้างเราก็สับคัทเอาท์ลงซะอ๋อครับอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะครับก็นี่แหละคือความห่วงใยของเทศบาลตำบลทับมาเพราะมันเคยมีนะมันเคยมีเราก็เลยกังวลนะเป็นห่วงเป็นใยท่านนะครับ แต่ถ้ารถเนี่ยมาฝากได้เลยมอเตอร์ไซค์เนาะ มอเตอร์ไซค์มาฝากได้ฝากแล้วจะเอาโซ่ล่ามให้ท่าน นะครับถึงเวลาก็มาขอเอากุญแจไขให้นะครับไม่ได้ลักขี่ขโมยไปไหนหรอกนะครับ รถเนี่ยจริงๆโครงการของสพอ.เมือง เขาจะทำทุกปี นะครับเดี๋ยวปีนี้เขาก็มาทำนะฮะก็มาทำก็คิดว่าถ้าเราตั้งที่หน้าเทศบาลเนี่ยนะครับคงหลายหน่วยงานนะครับคงจะมาแวะเยี่ยมเยือนแล้วก็มาร่วมนะฮะครับท่าน พี่น้องประชาชนนะครับ